สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบนโลกใบนี้ทุกคนนะคะ วันนี้ปิ่นอยากกินดองปลาแซลมอนเนาะ ปิ่นทำไว้เมื่อคืนนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกัน <laughs> มีสาหร่ายด้วยนะทุกคน สาหร่ายทะเล ไม่ถนัดตะเกียบเนาะ อร่อยเหมือนเดิม อันเนี้ย มันไม่ใช่หอมญี่ปุ่นนะมันเป็นต้นกระเทียม รสชาติออกกระเทียมกระเทียม แต่เป็นใช้กินกับครีมชีสแทน ต้นหอม ญี่ปุ่นเกาหลี <laughs> มาทุกคน อร่อย ถ้าเป็นก็ชอบกินนะ มันแบบเด้งๆดึงๆดิ พริกกระเทียม แต่ชอบกินกระเทียมสดมันอร่อย คำโตมาก แต่ปิ่นชอบกินกับสาหร่ายนะ มันนัวนัวดีอะเธอ คุณพระ มาเด้อ เล็บไม่เน่ามากเนี่ย เป็นชอบกินผักกาดแก้ว กระเทียมแบบเป้งๆอะนะทุกคน พริกบ้านเรา นี่ เอาชิ้นหนึ่ง ไม่ต้องกินแล้วมั้ง <laughs> นั่งกินสาหร่ายเล่น มันสาหร่ายมันเอามันอร่อย มาทุกคนมาเด้อมาเด้อ พริกด้วย พริกดอง พันเลยค่ะ เห็นเห็น เห็นเห็นนะเธอ กระเทียมพริก กระเทียมพริกนะ มาจ้ะ ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วกินกับส้มตำกับอะไรก็อร่อย เนาะ ไม่ต้องกินแป้งค่ะกินแต่ปลา มาค่ะทุกคน ปลาแซลมอนดองลงไปพริกลงไปกระเทียมลงไป คำโตมากเลยทุกคน ขออนุญาตสวบนะคะ <laughs> มันเข้าไม่หมด วันนี้ลูกๆไปบ้านย่าหมดทุกคน ย้ายวง หล่นซะเด้อ วันนี้ลูกๆไปบ้านย่าโอเค โอ้ย <laughs> โอเค ทุกคำ กินอะไรก็หือทุกคำมันอร่อย มาจ้า แกะซองใหม่ไปเลย <laughs> สาหร่ายทะเล สาหร่ายทะเลก็ไม่สู้ลาบเทานะ แม่เราทำลาบเทาอร่อยมาก คุณเธอ มาฮะ เห็นเปล่า กระเทียม มาค่ะทุกคน โอ้ยน้ำหล่น ผักสลัด ใครกินแล้วแต่ใครชอบกินถนัดแบบไหนทำกินเองเอาทำกินเอาเด้อ ปิ่นชอบกินกับสาหร่ายกับผักสลัดอะไรพวกเนี้ย แกะซองใหม่ มาค่ะทุกคน กระเทียม พริก ซูมเลย ต้นกระเทียม มันคล้ายๆกับต้นหอมญี่ปุ่นนะ แต่ว่าอันนี้คือต้นกระเทียม นี่ทุกคน ลูกโดด ใส่ไปเลย3แผ่น จุกๆ มันแซ่บอีหลีเด้อทุกคน นี่ มา จิ้มไปเลย <laughs> อีกคำหนึ่งนะทุกคน แบบจุกๆไปเลย นี่ คำใหญ่คำโต ลงไปเลย แล้วก็พริก มาเด้อทุกคน มาเด้อ ฟิน น้ำกันทุกคน Cheers Cheers อันนี้เป็นน้ำผลไม้นะคะ เป็นน้ำบักกะทกลกกับมะม่วง <laughs> ไม่รู้ว่าบ้านเรา แถวบ้านปิ่นเขาเรียกบักกะทกลกนะภาษาหล่มสัก บายบายค่ะทุกคนบนโลกใบนี้แล้วเจอกันใหม่นะคะ